สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าว ง่ายๆนะคะทำซุปนะคะ ทำซุปเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ จะเลือกกันแบบไหนคะ แบบนี้ อันนี้เป็น วุ้นเส้น ต้มยำกุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็น ต้มยำเป็ดนะคะ อันนี้เป็นเป็ดนะคะหรือจะเอาเย็นตาโฟเย็นตาโฟเส้นหมี่นะคะ หรือจะเอาไวๆโอ้โหมี10ยี่ห้อนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรดีนะคะ แต่ว่า ยังเลือกไม่ถูก น้ำซุปก็เดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่กุ้งกับลูกชิ้นนะคะ เห็นไหมคะ บ้านนี้จะเน้น <laughs> เน้นกุ้งมากนะคะ เน้นกุ้งมากนะคะ ก็ความคิดนะคะ ที่ใจอยากจะทานนะคะ ตอนนี้ก็ ขอเป็น อะไรนะ อันนี้มันก็เป็นกุ้งนะ วุ้นเส้นต้มยำดีกว่านะคะ ขอเป็นวุ้นเส้นต้มยำกุ้งดีกว่านะคะ ฉีกเลยนะคะ ฉีกเลยนะคะ แค่นี้เอง แค่นี้เอง แค่นี้ไม่อ้วนนะคะ ไม่อ้วนนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่สูตรนี้นะคะ เมนูที่ง่ายที่สุด สำหรับเรานะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ฉีกอันนี้ใส่ไป อันนี้จะเป็นเครื่องคล้ายๆกับ เครื่องต้มยำนะคะ ทุกคนก็พอรู้นะคะว่า เพียงแต่ว่าเราปรุงตามที่ใจชอบนะคะ เห็นไหมคะ เพิ่งตื่นนอนนะคะเพิ่งตื่นนอนนะคะกลางคืนจะไม่ค่อยได้นอนนะคะ ก็จะให้กำลังใจเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะให้กำลังใจเพื่อนๆอย่างเงี้ยตลอดนะคะ คืออันนี้คือไม่ใช้แล้วนะคะ ต้องเก็บ ไม่ใช้แล้วนะคะ ต้องเก็บเข้าที่มันเป็นระเบียบนะคะ เห็นไหมคะ พอนี้เดือดเสร็จนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะ แค่ใส่เครื่องปรุงแค่นั้นเองแล้วก็ ไม่ได้ไปตลาดนะคะ ไม่ได้จ่ายตลาดนะคะ ไม่ได้จ่ายตลาดเลยนะคะ ก็เอาง่ายๆนะคะ แต่ยังเหลือต้นหอมอยู่ต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ๆนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยต้นหนึ่งใส่ได้นะคะ จะได้มีรสชาตินิดนึงนะคะ วันนี้คือไม่มีผักเลย ยอมรับว่าไม่มีผักเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มีอะไรนะ มีลูกชิ้น มี กุ้งเยอะแยะแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้อง อันนั้นเลยนะคะ โอ้ยใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็หมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ อันนี้ที่ใส่ต้มยำนะคะ เป็นกระเทียมอะไรประมาณนี้นะคะ หมดแล้วหมดแล้ว นี่เสร็จสรรพเรียบร้อย ทิ้ง เห็นไหมคะ วันนี้ง่ายๆนะคะ ง่ายมากวันนี้ง่ายๆนะคะ แค่เอามาม่าวุ้นเส้นต้มยำกุ้งนะคะ เราใส่ทั้งกุ้ง เราใส่ทั้งลูกชิ้นนะคะ วันนี้จะเน้นกับมากนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย นี่ปุ๊บ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เห็นไหมคะ วิธีทำง่ายมากง่ายมากนะคะสำหรับบ้านนี้นะคะ บ้านนี้กินง่ายๆ มีลูกชิ้นขนมปังนะคะ มีนมมีมะเขือเทศนะคะ บ้านนี้ก็อยู่ได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ดูยั่วมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ ขอชิมแป๊บหนึ่งนะคะ แต่เขาเดือดแล้วนะคะ ต้มยำอร่อยมาก ทุกคนคะ อร่อยมากเลย แต่เครื่องไม่ถึงอะ เครื่องไม่ถึงนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ทุกคนยั่วๆแล้วยั่วๆแล้ว เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วุ้นเส้นมันต้องดูว่ามันจะใสๆนะคะมาถึงจะว่าเสร็จ ถ้างั้นมันไม่เสร็จนะคะ อยากซดน้ำร้อนๆนะคะ ร้อนๆยั่วๆนะคะ เสียดายไม่มีผักนะคะ ไม่เป็นไร ไม่มีผักชีด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ เห็นไหมคะ นี่ก็ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักต้นหอมนะคะ ผักต้นหอมได้เลยนะคะเห็นไหมคะ ก็รัวๆเลยนะคะ รัวๆเลยนะคะ นี่ ทุกคนคะถึงจะง่ายอย่างนี้นะคะ แต่รสชาตินะคะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมเห็นหน้ากันปะเห็นหน้าเราไหมเห็นหน้าเราไหมนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะโอ้โหยั่วมากเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูใกล้ๆนะคะเราใส่ชามให้ทุกคนดูนะคะ ใส่ชามให้ทุกคนดูด้วยวุ้นเส้นมันต้องให้สุกมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบแข็งๆนะคะวุ้นเส้นนะคะ เราจะมองว่าถ้าวุ้นเส้นมันสุกนะคะเส้นขาวๆมันจะไม่เหลือแล้วนะคะ มันจะเป็นใสเลยนะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่สุกเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังเห็นเส้นที่เป็นขาวๆอยู่นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ นี่คือเทคนิคการต้มวุ้นเส้น อะไรนะ <laughs> วุ้นเส้นใช่ค่ะ เราต้องดูเส้นให้ดีนะคะว่าสุกหรือไม่สุกนะคะ แต่เจ้าบ้านก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนน่าทานไหม เดี๋ยวใส่ชามก่อนนะคะ ใส่ชามก่อนนะคะ บ้านนี้ง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนดู นี่ยั่วมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คืออาหารมื้อเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ว้าว กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย เห็นไหมคะ นี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่คอยให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ให้ทุกคนดูหน้าตาหน่อย จะเอากล้องใส่ เอาโทรศัพท์ใส่ โอเค เห็นไหมคะ โอเคนะคะ